เรียนคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าพเจ้านางปุญญนุช อุทารุณรองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนยางวิทยาคมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม โรงเรียนยางวิทยาคมมีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบ ไร่ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ที่ หก ตำบลยาง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เขตพื้นที่บริการมีทั้งหมด สี่ ตำบลได้แก่ตำบลบัวมาศ ตำบลยาง ตำบลนมม่วง และตำบลแคนมีโรงเรียนที่อยู่ในเขตบริการทั้งสิ้น สิบ โรงเรียน เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทั้งหมด เจ็ด ห้องเรียนมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสุมาลีสุขรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเหล่ายาววิทยาคารรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนยางวิทยาคม มีข้าราชการครูจำนวน สิบ คนพนักงานราชการจำนวน สอง คนลูกจ้างชั่วคราวจำนวน หนึ่ง คนเจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คนและนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่งการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ให้ความสำคัญในการวางแผนการดำเนินงานวิชาการ กำหนดแนวทางปฏิบัติการประเมินผลและการปรับปรุงแก้ไขอย่างเป็นระบบที่ต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษามีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามความสนใจความต้องการและความถนัดของผู้เรียนโดยใช้วิธีการที่หลากหลาย องค์ประกอบที่สองการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านบริหารงานบุคคล หนึ่ง ควบคุมดูแลให้การบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาสอดคล้องกับนโยบายกฎระเบียบข้อบังคับ สอง ประเมินผลการปฏิบัติงานและพิจารณาเสนอความดีความชอบของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา สาม ส่งเสริมสนับสนุนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับการพัฒนาทุกกลุ่มเป้าหมายสอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการในการพัฒนาและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานต้นสังกัด ทั้งนี้มีการสนับสนุนส่งเสริมกำกับและติดตามในการดำเนินโครงการและกิจกรรมให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนดและมีการรายงานโครงการเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาให้การจัดโครงการในปีการศึกษาต่อไปและโรงเรียนยางวิทยาคมได้รับเกียรติบัตรการจัดส่งรายงานทางการเงินณวันสิ้นเดือนสำหรับปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคามเป็นประจำทุกเดือน ด้านบริหารงานทั่วไป ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมอาคารเรียนอาคารประกอบห้องปฏิบัติการต่างๆให้สามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จัดให้มีโครงการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก จัดแหล่งเรียนรู้ต่างๆเพื่อให้เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นและมีความปลอดภัย นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี เช่นจัดโครงการเข้าค่ายคุณธรรม จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้ามีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนและเครือข่ายโดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนโดยใช้ยังโมเดลในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดกิจกรรมกับเครือข่ายพัฒนาความร่วมมือผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์กับผู้เรียนคณะครูบุคลากรทางการศึกษาผู้ปกครองผู้มีส่วนเกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและระบบดูแลช่วยเหลือพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาทิเช่นการจัดประชุมผู้ปกครองนำนักเรียนจิตอาสาพัฒนาวัดใกล้โรงเรียนนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสา กิจกรรมกีฬาสัมพันธ์เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอบรบือ การเชิญวิทยากรท้องถิ่นมาให้ความรู้ในกิจกรรมชุมนุม องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบต่อเนื่องโดยเข้ารับการอบรมประชุมสัมมนาและศึกษาดูงานเพื่อนำความรู้ความสามารถมาปรับใช้ในการพัฒนาตนเองพัฒนาผู้เรียนพัฒนาครูและพัฒนาสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล จากการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาส่งผลให้มีผลงานเชิงประจักษ์ในระยะเวลาหนึ่งปีมีดังต่อไปนี้ ผลที่เกิดกับตนเอง ข้าพเจ้าได้รับโล่รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีเยี่ยมของเขตตรวจราชการที่ สิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านผู้เรียน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่ได้ผลการเรียนระดับ สาม ขึ้นไปปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดสองศูนย์ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้รับการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้า นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นผู้รับทุนต่อเนื่องม สี่ ถึงม หก โครงการทุนสานฝันการศึกษาเพื่อน้องกสศปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง คน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ระดับชั้นม สี่ ถึงม หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านครู ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ครูได้รับรางวัลครูดีในดวงใจเนื่องในงานวันครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้า คน ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยมของเขตตรวจราชการที่ สิบสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านสถานศึกษา โรงเรียนยังวิทยาคมได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคลิปภาพยนตร์สั้นครอบครัวคุณธรรมเรื่องพอเพียงเพียงพอ โรงเรียนยังวิทยาคมได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็กด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนยังวิทยาคมได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนยังวิทยาคมได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานการขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างได้ โรงเรียนยังวิทยาคมได้รับรางวัลเหรียญเงินสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็กด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสพทระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้าพเจ้านางปุญญนุช อุทารุณผู้รับการประเมินขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่านมาณ